สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องป้องปายสู้ผู้สุคนมาพอกระสาวPiKunคนเก่าคนเดิมแล้วก็เจบัวคนสวยเด้อจ้าเอาเจบัวบอกข้าเจ้าเมืองว่ามีหยังกินมื้อนี้
สวัสดีค่ะ
เอามีหยังบอกข้าเจ้าเมือง
เชฟPiKunนะคะ ส้มตำผัดกะเพราไข่เจียว
ต้ม
ต้มหัวปลา
แซลมอนผักเอาไผ่ข้าเจ้าเมืองแน่เพิ่นนะ
ผัก เห็นไหมผักกะละมังหนึ่ง อะไรก็อร่อยPiKunบอก
โหเป็นคนเฮ็ดกับข้าวแซ่บเด้อพี่น้อง หน้าตาบ่สวยแต่ว่าเฮ็ดกับข้าวอร่อยเดี๋ยวเปิดประตูให้ลูกชายก่อนเด้อจ้า
มาเด้อ มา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 
Hello เขาว่า
ฮัลโหลลูก Have good day ไหมครับ มากินข้าวนั่นแม่ตำส้มตำไข่เจียว
เออแม็กจะอยู่ในวิดีโอ
ไก่ก็อยู่นั่น
อืม
ไม่มีข้าวเหนียว
เฮ้อนั่นไก่ก็เหลือถ้าจะเอาไก่ไปกินไป
แม็กเอาอาหารไปโรงเรียนแม็กว่าจะไปกินบนบัสแต่มันหายเลย
แล้วมันเอาอะไรไป
นั่นขนมที่ว่าคนซื้อให้แม็ก
อ่ะมันหาย
อันนี้ นี่
มันหายได้ยังไงล่ะแม่
แม็กว่าแม็กทำตกอยู่
แม่
นั่นนะ
เอาไปกินแม่จะกินข้าว แซ่บบ่พี่บัว
แซ่บ
กินกินกิน
หาไปคำเดียว
<laughs> เอาบ่ทิชชู่อะ
ก็ ก็ โอ้ย ก็
ไข่เจียวพี่น้องเอ้ยมึง
Good boy.
เป็นตาแซ่บเป็นตาแซ่บไข่เจียวผัดกะเพราตำบักหุ่ง แกงต้มยำปลาแซลมอนพี่น้องมึงบักหุ่งกะ แซ่บคือเก่าตำมื้อใดก็แซ่บ
มื้อแดกกระแซ่บมื้อนั้น
เออใส่มือพี่น้องเอ้ย แนวมันแซ่บนะจ๊ะ
ซ้อนก็เอาคำใหญ่โพโลบลงปาก
ใส่ช้อนอยู่บ่
เจียวไข่ อยู่เมืองไทยมันคือบ่แซ่บคือมาทอดอยู่นี่คือแซ่บ
เอามันอยู่ที่คนเฮ็ดน้ำเนาะพี่น้อง
จากเลย
อืม
เงืองห่างเลยบ่ได้จากเลยถ้ามีหลายอย่างก็อย่างที่แหละถ้ามีอย่างเดียวก็กินอย่างเดียว
ก็นั่นแหละแค่ไข่เจียวพริกป่นนี่ก็แซ่บแล้ว
เออ
กินหลายๆพี่บัวได้ใหญ่ไปไว้
ไข่อยู่เมืองไทย10หน่วย40 บาท เบอร์ใหญ่นะ45เบอร์0 40
ถ้าได้กลับไปอยู่เมืองไทยนี่ไปซื้อไก่มาเลี้ยงไก่ไข่น่ะเลี้ยงมันไข่เนาะไว้กินไข่มัน
อืม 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 เนื้อที่จากไร่หนึ่ง
อืม
เฮ็ดได้
เห็นนั่นแม่ เดี๋ยวมึงรายการน่ะบ่ ถือว่าแม่ชมพู่อารยาน่ะ
อ่า
เลี้ยงเนาะโอ้ยชีวิตเรา มีความสุขครับ
อืม
ปลูกผักกับผักออร์แกนิกแม่นบ่
อืม มีเงินก็ดอกก็อยู่แบบนั้นว่าติ
อืม บ้านสำคัญคฤหาสน์เนาะ
มีคนใช้อย่าคุณ
จักแล้ว
คุณเลี้ยงลูกให้ชมพู่น่ะ
อืม นั่นบ้านปลาชีวิตแบบนั้นดีเด้เนาะ
อืม
ขุดสระในนั้นเลยเลี้ยงกบเลี้ยงหยังไป เลี้ยงไก่ งูเหลือมมันไปกินไก่แล้ว
อืม
เดี๋ยวมึงบ่
อืม อยู่จังหวัดใด
เดี๋ยวอยู่กรุงเทพบ่แม่นเหรอ
กรุงเทพที่จะมีงูเหลือม
มันก็มีเหมือนบัวงูอะ แล้วว่าเป็นหยังไก่มันคือตายนี่ไปเมือง งูไปนอนในนั่นวะ
อืม
ในตะกร้าค่ะไก่นั่นน่ะ
แม่งเนี่ยกินแล้วนอนอยู่เลย
อืม หนูว่ามีแบบนั้นก็ดี ลูกหลานได้เรียนรู้นำเนาะ
อืม มันเลี้ยงลูกติดดินด้วย
อืม
ชมพู่
มันแบบนั้นก็ดี
เราเลี้ยงลูกจะติดบ่ติดแหละติดฮอดขี้ตุ่มพุ่นแหละ
<laughs>
เตะ เตะก้าใส่อะหัว
อืม
ไปถอนก้ารับจ้างอะ
อร่อยปะ มันเป็นน้ำมูกอีกเลยด้วยนะ แม่หนูเลี้ยงหนูบ่ได้ไปถอนกล้าหรอก พาไปตัดแต่อ้อยไฟไหม้
อืม
บัดนี้ยามแดดออกแม่นบ่ น้ำหวานมันก็ออกอะแหมเอาลิ้นเลียบัดนี้ดำหมด
อืม
แต่ก่อนตัดอ้อยไฟไหม้มัดละบาท
อืม ตัดเอาก็ตัด ลอกปอก็ไปลอก ลอกปอเหม็นๆนะ
อืมหนูเคยไปลอกอยู่
อืม
เขาจ้างมัดละบาทโอ้โห
อืม ว่าจะได้บาทหนึ่ง
อยากกินขนมน่ะ เขาไปแช่น้ำไว้เนาะ
อืม
ลอกขึ้นลอกขึ้นลอกขึ้นกว่าสิได้โอ้ย ถ้ามาจ้างสมัยนี้นะบัตรละบาทบ่มีไผเฮ็ดดอกหนูว่า
อืม
เนาะ
แบบนี้
มัดบักใหญ่นึงเว้ย
อืม
เขาว่า หนูก็เว้าเหมือนหนูอายุส่ำพี่บัวเลย แต่ว่าหนูก็เฮ็ดอีหลี เฮ็ดมาซุอย่าง แบกอ้อย แบกอ้อยไปปลูกน่ะข้ามร่องอ้อยปลูกมันเหมา
แสดงว่า อยู่แถวบ้านตัวนี้มันบ่ทันเจริญแถวทางพุ่นเจริญละ
แม่น อืม เฮ็ดคักอีหลี
อืม ตอนเราอายุ30นี่ เราเริ่มมาเข้ากรุงเทพแล้ว
อืม
มาเร่ร่อนอยู่กรุงเทพตั้งว่า10 ปี
อะ บ่หนูอายุ15จบโรงเรียนนี่ หนูก็มากรุงเทพคือกัน เพราะว่าขี้คร้านเฮ็ดงานตากแดดแล้ว
อืม
<laughs> เอ้ยอยากแล้วบ่เท่าไหร่เด้อพี่บัว หนูบ่รู้เล่าพี่บัวฟังบ่ แม่บ่มีเงินให้ไปก็สิเอาถ้วยแบบนี้ไปตักแกงอยู่โรงเรียนห่อแต่ข้าวไปเนาะ
อืม
บัดนี้น่ะหมู่คนที่มันบ่มักหนูน่ะพี่บัวประมาณว่าเขาพ่อแม่เขามีเงินใช่ไหม
อืม
เขาน่ะพอหนูไปเข้าห้องน้ำกลับมาเขาเอาของหนูไปทิ้งขยะหมด หนูหาถ้วยตักแกงกินก็บ่มี
อืม อืม
แล้วบัดนี้หนูก็ย้านเขาบัดนี้หนูก็แม่หนูก็ไปเฮ็ดงานถอนมันบ่กลับบ้านเนาะ หนูหลบอยู่ในบ้านเนาะบ้านเป็นบ้านไม้หนูแลเบิ่งเขาจั่งซี้ล่ะ
อืม
เขาก็มากันเด้
อืม
จับกลุ่มมากันแบบว่า ถ้าเขาเอิ้นง่ายๆเอิ้นบุลลีบ่เอิ้นแบบ อีหลีเออ
แกง
อีหลีเราบ่เฮาบ่มีผู้ใดอยู่ตรงนั้นน่ะบอกไผบ่ได้เลย
อืม
โอ๊ยเว้าไปแล้วก็ละโตนชีวิต
เนาะเขาห่อข้าวกับปลาแดกไปโรงเรียนเขาบอกให้กิน
โอ้
เขาบอกให้กินนำ
อืม
เขาบอกให้ซุม มันกะสามคนสี่คนมันว่าคันแม่นนั้นท่านผู้ใดมีแนวกิน
อืมแม่นงั้น
ดีๆก็บอกสิให้กินนำ
อืมมา
ห่อกับปลาแดกไป เขาบอกให้กินนำ
เอาไปแลกกันกินเนาะ
อืม แต่ก่อนไปโรงเรียนนะ บาดนี้หลังๆมา พอได้ห่อกับย่างมากินบ้าน
อืม ไกลบ่บัดนี้จากบ้านมาโรงเรียน
หัวบ้านท้ายบ้าน
บ่ไกลปานใด
อืมไปนั่ง10 นาที
บ้านข้อยประมาณ2 โล ได้อยู่ไกลมากเลย บ่มีเงินซื้อถุงเท้านักเรียน เวลาใส่กางเกงพละกับบ่ได้ใส่ถุงเท้าไปคุณครูเปิดขึ้นมาเอาไม้บายฟาดพัวโอ้โห
อืม
สมัยก่อนมันบ่มีไผมาเดี๋ยวนี้เขาบ่ได้ซอยเหมือนสมัยแต่ก่อนเขาบ่ได้ซอยเหมือนสมัยเดี๋ยวนี้เด้
อืม หมดละ
สมัยก่อนนี่เข้าใจแต่เด็กเรียนดีอหย่างจั่งซี้แม่นบ่
เออ อืม
สิได้ทุน
ดินสอก็ได้ดินสอ ก็บ่ได้อันนั้นนะหมู่สมุดกับสออันนั้นก็ได้เขียนกระดาน
อืม
กระดาน
เอาก็ยังเขียนอยู่
มันจะมีสอเขียนกระดาน
ชอกบ่
หึ
อืม
เป็นสอคือกันแล้วแต่ว่าท่องเล่ม เป็นสอเขียนกระดานมันก็สิเขียนแล้วมันก็สิออกขาวๆขีดกระดานที่เป็นรอยอ่ะ
โอ้ อืม แหละ เฮาหมดเวรหมดกรรมแล้ว
อืม
เฮาก็เลยแบบว่า
ได้ไปมั่งบ่ได้ไปมั่งโรงเรียนกันแหละ
<laughs> เอาตักผัดกะเพรามากินกับตำบักหุ่งแซ่บเข้ากันเสย
โอ้ เข้ากันเบิดนั่นน่ะ นี่ก็เข้าอันนี้ก็เข้าอันนี้ก็ มันเหลืออันนั้นแบบนี้
อืม
มันเข้าบ่
จังละ มันนี่ไปรับจ้างปลูกมันเหมาพี่บัวเคยไปบ่
ไป เอาไปรับจ้างขุดตันละ500
แต่ก่อน ปลูก ก็ขุดแล้วก็ปลูก หรือไปปลูกมันอันนั้น มันยกเสือกนะ
อืม
จะเอาเสือกไปสองฝั่งยก เขาก็ให้ไปแบบว่าพ่อแม่ไม่ได้ไปไปนำคนอื่นเขาบอกว่า พรุ่งนี้ไม่ต้องมาแล้วเด้อว่าซั่น
อืม
มีคนว่าปลูกไม่ดีว่าซั่นน่ะ
อืม
ก็บ่ได้ไปเฮ็ดกับเขาเขาเบา ไปบัดนี้ไปรับจ้างถากหญ้าอ้อยอ้อยมันสูงเนาะเมื่อย ถากไปกลางๆร่อง บ่เห็นคนก็ลักงีบจักหน่อยหนึ่ง
อืม
พอได้ยินเสียงคนมาใกล้ๆก็ถากต่อไปอีก อ่ะอีหลีพี่บัวนี่แหละชีวิตสาวพิกุลเด้ แซ่บบ่พ่อ
อืม แม่ทำดี
พี่บัวว่าลูกหนูรอบ่
เออ อืม
รอคักเนาะ
บ่ย้องเขาก็สิกินเบิดให้ดอก
จ้าพี่น้องจ้าจังไดคลิปนี้สาวพิกุลฝากไว้แค่นี้เด้อจ้าขออนุญาตไปกินข้าวก่อนเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบายพี่บัวสวัสดีท่านผู้ชม
บ๊ายบายสวัสดีค่ะ